พร้อมสะบัด bounce กันยาวๆแล้วค่ะ พิเศษด้วย Pantene Gold Perfection Collagen
สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม Call of Duty ครับ ไม่ได้เล่นนานครับ ลืมไปเลย มากันครับคุณผู้ชม ไอ้นี่ตัวอะไร มาไปตายกัน เฮ้ยค่ะ ไม่สนนะ เป็นมาก อะไรเปิดอะ ซึ่งวันนี้เราก็มาเล่นเหมือนกันนะ เฮ้ยอะไรอะเนี่ย เฮ้ย ได้แค่นี้ เฮ้ย เราก็เคย เฮ้ย สี่สี่สี่ สี่กันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อันทอนด้วย โอ้โห โอ้โห ปืนสุดท้ายอ่ะ โอ้ยดูดิ คุณผู้ชมว้าวปืนสุดยอดเลย แต่เราไปหมดคือจะเป็นนี่แล้วกัน น่าจะ เฮ้ย อะไรของมัน นี่อันใหม่ได้เราได้แล้ว เป็นไงคุณผู้ชมเรียกอะไร ใช้สแตน วันนี้ก็มาดี เขาจะทำตัวโหดๆเลยนะครับ นี่ เฮ้ย ดูโอ้ย เริ่มแล้วนะครับคุณผู้ชม เราเลือกดาบกัน ได้ นี่ด่านนี่เหรอ เริ่มกันเลย งานเรารอ ไปเริ่มกัน
Cranked.
นะผมเลือกตรงนี้เลย กินนมก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ มาเริ่มกันต่อ เอาอย่างต่อไปเลยก็รถก่อน
Enemy contact.
ไอ้ไข่เค็ม ไข่เค็มเป็นไงโดนเต็มเต็มคุณผู้ชม บ้านนอกแกอยู่ไหนเนี่ย หัวหัวหัว เฮ้ยเฮ้ยมันก็จะ นั่นนะครับ
Changing mag, cover me.
จิ้มเลยนะยายมัน เจอมาแล้ว
Down! Need backup! Enemy contact! Changing mag, cover me!
ผมก็ เสื้อเย็ดด้วย คล้ายๆกันนะ
Shot!
โอ้โห ไม่ทันขาดคำระเบิดรถเต็มเต็ม มาร้านพันดีระเบิดรถยาก
Sentry gun deployed.
เฮ้ยไอ้นี่อะไร คือรถไหนนะครับ
UAV online.
อ้า
Contact with enemy.
โอ้ย ตาย ตายคาที่นอน แย่ พวกเราตายได้ด้วย เกมนี้ มันก็ตายได้อยู่แล้วมันไม่ใช่เกมน่ารัก
Objective almost complete. Keep it up.
เป็นไง
Contact with enemy!
โอ๊ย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 ตาย
Cover me, reloading! We've taken the lead.
โอ้คุณผู้ชมนะ ไม่ใคร เลเวลโคตรจะตายเลยแม่งเลย มันสุดยอดเลยไม่รู้ว่าใครจะได้ที่ไหน โอ้โอ้คนนี้ โอ้ โอ้ 39 ตัว โอ้ โคตรเทพเลย เอ้ยต่อไปก็ได้ปืนนี้ต่อไปเราก็ได้อะไรเนี่ยปลาเหรอ ฮะ ไปครับ ซอมบี้เลย มันให้ดูเหรอไม่ยอมทำที่นี่ ซอมบี้อันเนี้ย เฮ้ยอันนั้นคือซอมบี้นะ ไม่เคยใช้ให้เขาขึ้นบอกไปไหน ไอตัวนั้นมันอยู่ตั้งแต่ ตอนนั้นแล้วเอ้ย ไอตัวนี้มาโผล่เหรอโผล่ทำไมเนี่ย นี่มันสไนที่มันใช้เนี่ย นะ ไม้เป็ดบัว ก็จะได้ตัวนี้ คนจะยากนะครับสำหรับพวกเรา นี่ อะไร ก็กิจกรรมใหม่ด้วย เฮ้ยกิจกรรมใหม่โอเค นี่คืออะไร โอ้ยเย็นเทพเลย ที่อันจะเล่นทุกวัน เดี๋ยว โอ้โหอะไรเนี่ยหลายปืนมากเลย ปืนสุดท้ายอันนี้ เอ้ยมีการแต่งด้วยว้าว สุดยอดมาก
อันนี้เสร็จหรือยังเนี่ยประเทศไทยเนี่ย
เสร็จแล้ว
ระบายอีกไหม
ไม่อาระบายแล้ว โอเคเมื่อกี้ผมคุยกับแม่อยู่นะขอโทษ ที่รบกวนนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบาย งุ้มงุ้มเฮ้ย ซุปซุปเฮ้ยจุ๊บจุ๊บเฮ้ยหลุดแล้ว